เครื่องสกรีนรุ่นไหน สกรีนปากกาได้ มาดูกันค่ะ เครื่องที่จะนำมาสกรีนปากกา ก็คือเครื่องพิมพ์ระบบแพดนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเครื่องรุ่นเล็ก หรือรุ่นใหญ่ ก็สามารถสกรีนได้หมด ด้วยความสามารถของลูกยางที่ทำงานร่วมกับเครื่องพิมพ์แพด ซึ่งหลายขนาดและมีความยืดหยุ่นสูง แม้ว่าชิ้นงานจะมีขนาดเล็กอย่างปากกา ก็สามารถสกรีนได้อย่างสบายเลยค่ะ เครื่องพิมพ์แพดใช้งานได้ง่ายแม้ไม่มีประสบการณ์ ด้วยระบบสอนการใช้งานจากทีมงานช่างนิจินผู้เชี่ยวชาญ สนใจเครื่องพิมพ์แพดติดต่อบริษัทนิจินได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือทักไลน์ที่ แอท NIJINPROPAD ได้เลยค่ะ